ทุกคนกันครับทุกกับตอนที่สองกันอีกแล้วมา ตอนนี้คือแบบ ไม่รู้ว่าทำยังไงดีตามตอนนี้ เนาะ เริ่มจากตอนที่เท่าไหร่นะ ตอนพี่ ใช่ค่ะตอนพี่อะไรนะ ตอนที่หนึ่งเนาะ คือแบบตกระดับเลยอะ มันตกอะ จริงมันตก ว่าเราเริ่มใหม่หมดเลยอะคุณ แต่เราไม่เป็นไรเราต้องสู้นะจ๊ะ เราต้องสู้เพื่อคลิปนะจ๊ะแม่ ตรงนี้เลยว่าเสียวสุดแล้วค่ะ มาเสียวห้องมาเสียวห้อง ว้าย ปากเลยมันสแกนเลยมันสแกน อืออือเอ้ยวายวายมันมันย่อลงย่อลงอ่ะ ไปกระโดดกระโดดกระโดดแล้วหักกระโดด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 หักก่อน โอ้ my god นี่ดีกว่า คือแบบยากมาก แล้วก็จะมีเสียงรถผ่านขออภัยด้วย ตอนนี้สี่แล้ว ว้าว ว้าว ห้ามตกนะขอร้อง ห้ามตก ฉันแค้นฉันแค้นด่านนี้อยู่นะคะ อ๋อไม่มีจุดอยู่ด้านล่างด้วย ไม่ก็ นั่นแหละฉันแค้นด่านนี้แหละ มันแบบมันต้องใช้มุมหลบอะ ใช่ป่ะ วิวิวิด่านนี้เริ่มได้แล้วค่ะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้เริ่มป่าเสียแล้วค่ะอุ้ย อุ้ยถูก ผมจะ จะอ้า ว้าว้าอุ้ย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 ติ้วน้องติ้วน้องติ้ว น้อยติ้วอุ้ย อ่ะอ่ะไม่กดขึ้นไม่ได้กดขึ้นไม่ได้ ว้า หนูนี่ตก กดทำไมไม่ไปอ่ะโอ้ย เซ็ง อ้าวนี่อันดับสี่ ไปกันต่อ ไปกันต่อเลยนะจะระดับสี่ก็จะแบบแบบวนไปวนมานี่แหละ เน็ตบ้านฉันไม่ดีเหรอเนี่ยถาม โมโหแล้วนะตอนเนี้ยมันไม่ได้อ่ะทุกคน ก็ต้องตั้งสติไว้เนาะ เพราะว่าคนเราทำคลิปมันนานเนาะ มันต้องนานไง จะสำเร็จไหม ไม่ ไม่มีทาง ไม่สำเร็จเลยอ่ะ น้องมันไม่สำเร็จเลยอ่ะ อุ้ยมันตกระดับ นี่ฟันนี่ ผมต้องเงียบต้องเงียบโอเค ไม่ผมจะเล่นมือแบบมือโปรให้ดูนะคะ ว้ายมือโปรมากแม่ ไม่มีอะไรมากแค่เล่นแบบล็อบบี้มันคือมันไม่มีจุด save ให้แต่ละแต่ละด่านอะ แบบแค้นนะแบบแค้นเลยอะแบบแค้นเลยอะ อุ้ยจริงแค้นนะ อ้า เกือบตาย มีแบบแต่งชุดไหมนะคนก็จะมีทำก็จะทำด้วยนะคะแบบแต่งชุด อี พี นี้อะค่ะก็จะทำแค่นี้เลยแบบมองหูมากเลยตัวนี้ ร้านค้าไม่ซื้อหรอกซื้อไม่เป็น มาเดี๋ยวผมแบบเล่นตั้งใจเลย เอ้ยมันตกมันไม่กระโดดล่ะ สภาพ น่าโมโหอะแบบเนี้ย ฟึบฟึบนี่อีกละ จะแข้งข้างเหรอคะคุณพี่ คุณพี่หนูจะไม่ได้แล้วนะคะเขาคุณพี่นั่นแหละค่ะ นะ คุณพี่ขอกรุณาให้ห้ามตกนะคะ อุ้ยนี่นี่ยืนอยู่ อ่ะ อุ้ยได้แล้ว ว้ายว้ายว้ายเปล่าดีมิสแกน อุ้ย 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 สุดท้ายก็โดนอะ ไม่ใช่คอยแล้วมั้ง คือเขียวแล้วคน เขียวเขียวแบบ Welcome to God Green นะคะ โอ้ยโดนไม่ได้ลืม จะคอยอยู่ไหน บอกนี่ฉันมา อุ้ยยังสูงเลยอ่ะ อุ้ย อ๋อ my god อย่างยากอย่างแย่ มันต้องเริ่มใหม่อ่ะ ก็จะพอ อี พี ที่นี้เนาะ ก็จะไม่ทำต่อแล้วนะ ทำไมอ่ะมันยาวนาน ก็ทำเป็นแบบว่าก็ทำเป็นแบบอย่างอื่นแทนนะ ติดตาม อี พี ต่อไป นะจ๊ะ ถ้าอยากดูผมก็ยังก็อย่าลืมด้วยนะจ๊ะ อย่าลืมมาคอมมงคอมเมนต์ด้วยนะ จริง ว่าอยากดูอยากดูประมาณนี้นะคะ ถึงก็จะน่าจะมีแรงกำลังใจให้คนทำนะคะ หรือว่าให้ผมทำให้คนดูเนาะ อีนี่ให้หนูจะตายแล้วค่ะไปตรงนี้ อันนี้แหละหนูรำคาญสุดค่ะนี่ ไปเราสู้มาสู้เขาข้อฟันแทง เอ้ยเราจะมันรีบไป เราจะรีบไปค่ะ เพื่อคลิปฉัน อือ อุ้ยอุ้ยแรง อุ้ยก็ อุ้ยเฮกเชยแล้ว แบบที่ห้าไปกันต่อ ต้องมีความพยายามนะคะ ความพยายามต้องสูง roblox เนี่ย แบบแบบล็อบบี้ออเบอร์เนี่ย คุณพี่มีไฟเบอร์ไหมนะคะ support คนหญิงหนูนี้ด้วยไหมคะ support คนหญิงหนูนี้หนูนี้หนูนี้หน่อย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 ค่ะ support ผู้หญิงคนนี้ได้ไหมคะ จะดูจะพูดไปด้วยนะคะ support ผู้หญิง คนนี้ หน่อยได้ ไหมคะ support ผู้หญิงคนนี้ของเราได้ไหมคะ นะทุกคนทำว่าทำเราเข็มคิดแบบเราต้องตั้งใจแบบเราต้องมีกำลังมาสู้เนาะ จริงถ้าไม่มีกำลังเราก็ทำไม่ได้ เราก็จะตก ตุย support ผู้หญิงคนนี้หน่อยนะคะ อุ้ยแกมันต้องติดว้ายอุ้ยแกมีหางเอียงด้วยว้าย ว้าว อันนี้มันตกเลยปะอุ้ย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  โอ้โห เป็น อี พี ไม่ใช่ อี พี สี่เป็นอะไรตอนที่สองนะ ตอนที่หนึ่งผมยังไม่ได้ลงนะเดี๋ยวผมค่อยลง เพราะว่าผมจะลงแบบถึงตอน ที่มันจะไปสูงนู่นเลยเหรอพี่ ก็ไม่น่าจะไม่ใช่นะคะ ก็จะเป็นตอน แบบ ถึงระดับที่สิบนะจ๊ะ ใช่ไหมคะว้ายมันตกมันตกมันตก เกือบตกคนที่ อะไรเนี่ย อุ้ยมันตก ปากดีมิสแกน อือหือเดี๋ยวเล่นมือโปรมือปังให้โชว์ค่ะ มามาไม่ไหวละไม่ไหวละตอนนี้ ไม่ไหวนะคะตรงนี้นะคะ ก็จะแบบชอบมือโป่ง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 นั่นเองนะจ๊ะปาบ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  ปาบค่ะปาผีฮีค่ะ ยังไงเนี่ยคะ อุ้ยมันไม่ไม่เห็นใส่เลยอย่างยาก อย่างยากเลยอย่างเงี้ย ด่านเริ่มยากขึ้นอ่ะ ก็ต้องสู้ๆแบบเป็นกำลังใจให้หนึ่งโอ้ตรงนี้สมุนี้สมุนี้ตกเลยค่ะ ตกเลยนน ว้าวตรงนี้ตกเลยนน บักปะเนี่ยคะ มันอยู่ระดับที่สี่ค่ะ เนาะ ด่านห้า เอาบัก อืม มีเพื่อนให้ด้วย เอิ่มเต้นอะไรน่ะ อุ้ยใครเขาเต้นแบบเก๋เต้นโยโย่เข้ามาดึงเย็นโยโย่อะ เนาะ ก็ต้องไปตามเขา มันก็ต้องสู้นะคะ ถ้าถ้าไม่สู้มันก็จะไปต่อไม่ได้ งั้นนะบนไหนมันขึ้นไม่ได้ค่ะฉันกรีด กรีดแตก ตามเขากันนะคะ ถึงแล้ว อุ้ยถึงเร็วว่ะ ทำไมต้องตกอะมันเขาไม่มี checkpoint แต่ละ check อะ checkpoint จะให้มันแบบไปง่ายๆเลยไงใช่ปะ แต่นี่มี checkpoint ฉันน่ะนี่เป็นสกอยหรอ ตกคอมเลย ก็จะคอยที่แบบเน็ตพี่หกเนาะ อันต่อไปถ้าแบบผู้ติดตาม ถึงสองร้อยเมื่อไหร่ ไม่ถึงสองร้อยดิสองร้อยสองร้อยยี่สิบสองร้อยสี่สิบนี่แหละ ก็ทำให้ต่อนะ ผมก็จะแบบ บอกอะไรวันนี้ด้วยนะ แต่มันบั๊กอะ บั๊กอะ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  เบาสมาสู่ร้องคอยคอนไฟกะ ตรงนี้ไม่ถึงด้วยแกดูดิบักบักบักกะบักกะ โอเคพร้อมยังดูนะดูนะ พร้อมยังคนครึ่งเรามาจะสู้ใครไฟคันเธออุ้ยยังลดมากแม่ปังค่ะแม่ แล้วก็จะพอแค่นี้เลยนะคะพอแค่นี้ไม่เรื่อยนะคน ขออภัยด้วยนะ อยากให้ถึง สองร้อยสี่สิบนะครับผมจะมาทำให้คุณอีกครั้งหนึ่งครับบ๊ายบาย ตอนที่สองนะครับ